สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community จะพามาชิมอาหารจากร้าน Natura ที่อยู่ในภูมิใจการ์เด้นแต่ขอฝากการเป็นพิธีกรให้พิธีกรคู่ใจคือคุณเอเลขาของหมอตุลนะคะ พบกับพี่เอเลยค่ะ
หลังจากที่คุณหมอตุลยาพาเที่ยวชมภูมิใจการ์เด้นแล้ว วันนี้จะพามารับประทานอาหารนะคะ ในภูมิใจการ์เด้นกัน พบกับคุณคอปเตอร์นะคะเดี๋ยวคอปเตอร์แนะนำอาหารของที่นี่หน่อยค่ะ
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้างเป็น signature ของที่ร้านนะคะเริ่มต้นจากอะไรดี
ครับ วันนี้ ก็นำเสนอเป็นทั้งหมด 8 เมนูนะครับก็เมนูแต่ละเมนูเนี่ยเราจะใส่วัตถุดิบที่อยู่ในสวนลงไปด้วย
ค่ะ
อย่างแรกเลยเป็นใบทองหลางผัดไข่ครับก็เป็นใบทองหลางที่ปลูกเองในสวนนะครับ
อืม
แล้วก็มีแกงคั่วชะพูหมูย่างก็เป็นใบชะพูที่ปลูกเองเราเอาใบชะพูมาใส่ในแกง อันนี้ก็จะเป็นหมูผัดกะปิแต่ว่าเป็นกะปิจากปากพนังนครศรีธรรมราช
ค่ะมาไกลเลย
ครับผมแล้วก็ ใช่แล้วก็มีเป็นหมี่กรอบส้มซ่าครับอันนี้ก็เป็นส้มซ่าในสวนนี้เช่นกัน เราจะใช้ตัวเปลือกส้มซ่าลงไปเพิ่มกลิ่น ในอาหารด้วยใช่ครับแล้วก็
อืม ซึ่งเป็น signature ของเมนูนี้
ใช่ครับแล้วก็เป็นเมี่ยงตะลิงปิงเลยอันนี้ครับมันก็จะเป็นเครื่องเมี่ยงปกติทุกอย่างแต่เราแค่เปลี่ยนจากตัวมะนาวที่ให้รสเปรี้ยวเป็นตัวตะลิงปิงแทนใช่ครับ
ค่ะ เป็นตะลิงปิงแทนโอเค
ทานคู่กับใบชะพูและใบทองหลางที่ปลูกในสวนแล้วก็จะมีเป็นยำผักกูดครับยำผักกูดก็เป็นผักกูดที่ใช้ในสวน
ค่ะ
ที่ปลูกในสวนครับก็มาทำยำเป็น appetizer เป็นข้าวตังหน้าตั้งที่เป็นการแปรรูปข้าวอะครับ
อือฮึ
ให้เป็นเมนูทานเล่นของคุณลูกค้าในร้าน
โอเค
ใช่ครับ
เมนูไหนที่ เวลาคนมารับประทานที่นี่นะคะจะสั่งเป็น3อันดับแรก
3อันดับแรกก็จะมีเป็นแกงครับที่ลูกค้าจะสั่งกันเยอะมากๆแล้วก็ถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
appetizer ทานเล่นก็จะเป็นทั้งหมดนี้ครับ4ตัว4เมนูนี้
อืมโอเค
ใช่ครับ
ที่นี่นอกจากจะมีอาหารที่หลากหลายแล้วเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับเมนูต่อไปคือเมนูของหวานเดี๋ยวมาเจอกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่เป็นเมนูที่แนะนำบ้างเชิญเลยค่ะน้องเบิร์ต เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเบิร์ตเชิญนั่งเลย
ครับผมครับ
วันนี้มีเมนูของหวานอะไรที่อยากจะแนะนำบ้าง
ครับวันนี้ที่นำมาเสิร์ฟก็จะมีเป็น4ตัวนะครับก็จะมีเป็นตะลิงปิงชีสเค้กครับตัวนี้จะเป็น
ครับ
signature ของที่ร้าน
อืม
ใช่คือเราเอาตะลิงปิงที่เราเก็บได้นะครับมาแช่อิ่มแล้วก็ทำมาเป็นแยมข้างบนตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวช็อกโกแลตมูสครับตัวนี้จะเป็น non-bake ครับ
ค่ะ
ใช่ช็อกโกแลตที่เราใช้ก็จะเป็น dark chocolate 62%ใช่
อืม
แล้วก็จะมีเป็นตัวชีสอบครับตัวนี้เป็นชีสอบเป็น black burn cheesecake ครับเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ แล้วก็จะตัวสุดท้ายก็จะเป็น
ค่ะตัวสุดท้าย
lemon cake ครับ
ค่ะ
ใช่ตัวเนื้อจะเป็นเนื้อ butter ส่วนข้างบนจะเป็น lemon icing ครับ
อันนี้เป็น top 4 ของที่ร้านเลยที่แนะนำของที่นี่เลยภูมิใจการ์เด้นนะคะขอบพระคุณน้องเบิร์ตนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าใช่ ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่ภูมิใจการ์เด้นแล้วก็มาชิมอาหารที่ Natura เพราะว่าเรารู้สึกได้ถึงความสุขที่ส่งต่อผ่านอาหาร ความภูมิใจที่ส่งต่อผ่านสิ่งที่ปลูกและนำมาปรุงนะคะ ขอให้ทุกท่านได้มาชิมกันนะคะว่างๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกับดร.ตุลยา Community EP หน้า สวัสดีค่ะ